สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับ ก็เป็นประจำหลังตลาดปิดในทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ครับ เวลาประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้นะครับ เรามีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะว่า ทางทีมโบรกเกอร์ของเราเนี่ยครับพร้อมที่จะรับเปิดพอร์ตในปีนี้แล้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกที่จะรับในปีนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เกือบครึ่งปีทีเดียวที่เราไม่ได้รับนักลงทุนเข้ามาเปิดพอร์ตนะครับ เป็นนักลงทุนในสังกัด นะครับ เพื่อรับการแนะนำหุ้นต่างๆ แนะนำการลงทุนต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะชี้แจงรายละเอียดไว้ ท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับ ในส่วนของต้นคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราขอ เรื่องในส่วนของการบ้านหุ้นก่อนแล้วกันเรามาดูการบ้านหุ้นนะครับ เซตวันนี้ ดูดีนะ ผมว่าแม้แม้ว่าแท่งเทียนของเซตจะค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ว่า สามารถยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้า วันกับ สิบ วันได้นะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบกี่วันไม่รู้ครับที่สามารถยืนเหนือได้อย่างนี้นะครับโหเยอะนานครับตั้งแต่ ต้นเดือนมิถุนายนแล้วด้วยซ้ำนะครับ ที่ยังไม่สามารถยืนได้แบบนี้นะ โอเคนะ เพราะว่าดูดีเลยทีเดียว ดูดีกว่าหลายๆวันที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นการ แท่งเขียวที่ยาวแล้วก็ดูเป็น buy signal อย่างเต็มตัวเท่าไหร่นัก แต่ด้วย indicator ที่เราใช้ อี เอ็ม เอ เส้นเดียวอย่างเดียวเนี่ยนะฮะ ก็มันมันค่อนข้างดูแล้วม้วนกลับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าหุ้นพื้นฐานต่างๆทยอยสะสมได้หรือไม่ผมว่า ก็อาจจะแอบเก็บได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับในตรงนี้ ซึ่งเราเราไม่ได้การันตีว่ามันจะ เกิด buy signal ของ อี เอ็ม เอ ไปได้ แต่เพียงแต่ว่ามันมีแนวโน้มเพราะว่ามันคล้องโค้งตรงนี้มาแล้วนะครับในเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันนะฮะก็ลองดูนะครับเผื่อ อาจจะเป็นจุดซื้อที่น่าสนใจนะครับ หรือถ้าใครรอที่ชัวร์กว่านั้นก็รอเกิด buy signal ขึ้นมาแล้ว หรือว่า อี เอ็ม เอ Golden Cross ขึ้นมาแล้ว ค่อยซื้อก็ได้นะครับ ส่วนที่คนเข้าซื้อตรงนี้ก็อาจจะได้เล็กน้อยไปก่อนนะครับอ่ะมาดูหุ้นที่สแกนได้เราไปใน time frame หกสิบ นาทีกันก่อนนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ตัว ที่เราสแกนเข้ามาได้น่าสนใจวันนี้ มาดูตัวแรกครับหุ้นเรียกได้ว่าหุ้นเฉื่อยเลยก็ได้นะครับ ซี พี โอ นะครับ แต่ว่าวันนี้สัญญาณดีต้องยอมเขานะครับ ต้องยอมเขาก็เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้ มีความเร่งรีบเท่าไหร่นักนะครับ ถือได้ยาวๆชิวๆค่อยๆรันไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เหมาะสำหรับแนวนั้นสไตล์นั้นนะครับ ตัว ซี พี โอ ใน Time Frame หกสิบ นาทีดูดีนะครับ ดูดี มี Buy Signal นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ หกสิบหกจุดสองห้า ซึ่งเราก็ใช้แนวต้านง่ายๆก็คือดอยเดิมรอบที่แล้วนะครับ แล้วก็มีคนมาติดอยู่แถวนี้น่าจะพอสมควรนะตรงนี้ครับ แล้วก็ฐานของรอบนี้ครับมาดีดตรงราคาประมาณ ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ใช้ตรงจุดนี้เป็นจุด stop loss ของรอบนี้ไปเลย เพราะว่าถ้าเขาหลุด ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ก็ถือว่าทำ low ใหม่ ก็ทรงจะไม่สวยละ แต่ณจุดนี้ผมว่า ราคาเขาคง คงน่าจะยืนเหนือ ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ได้ผมว่านะดูจากตรงนี้เพราะว่าหุ้นเขาไม่ได้มีความผันผวนสูงอะไรมากมายนักอยู่แล้วครับ ก็เป็นลักษณะ การถือชิวๆ แต่ถามว่าลงมาเยอะไหมถือผมถือว่าลงมาเยอะนะ ในรอบที่ผ่านมานะใน ลงมาตั้งแต่วันที่ วันที่สามสิบเอ็ดเดือนห้านะครับหรือหรือคิดคร่าวๆก็คือตั้งแต่ต้นเดือนละ วันนี้เพิ่งจะมี buy signal ที่ชัดเจนสำหรับตัว ซี พี โอ นะครับลองดูนะว่าจะรันรอบนี้จะรันไปได้ถึงแนวต้าน หกสิบหกจุดสองห้า หรือไม่หรือจะไปได้สักกลางทางแล้วค่อยย่อลงมาหรืออะไรอย่างนี้ก็ ตรงจุดวงกลม แถวแถวหกสิบตรงนี้ครับ นะไม่ว่า หกสิบจุดสองห้า หกสิบจุดห้า หรือแม้แต่กระทั่งราคาราคาปิดนะฮะ หกสิบจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ก็ดูน่าสนใจไม่น้อยนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป ซี พี เอส นะครับ อ่าตัว ซี พี เอส ใน Time Frame หกสิบนาทีผมว่าสวยนะ แล้วแอบมาตอนท้ายตลาดด้วยในวันนี้ผมก็เลยไม่ อ่าไม่ได้ให้ใครเก็บไปเพราะว่าดูท้ายตลาดไปหน่อยนะแล้วก็เพิ่งเห็นในช่วงใกล้ตลาดจะปิดแล้วด้วยความจริงสัญญาณมาตั้งแต่บ่ายสามแล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เห็นในช่วงนั้นนะ ถ้าเห็นก็ คิดว่าคงได้มีโอกาสเข้าไปเก็บเหมือนกัน volume ดีด้วยนะ volume วันนี้มหาศาลเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว ซี พี เอส ในตรงนี้ แนวต้านนะครับแนวต้าน ซี พี เอส นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ตัวใหญ่ให้สักครู่นะ เผื่อมีมีใครที่ดูคลิปแล้วมองไม่ชัดนะครับ เราจะได้มองมองชัด อ่ะ ซี พี เอส นะครับเอาแนวต้านใหญ่จริงๆอยู่ที่ราคา สี่สิบห้าบาทถ้วนนะครับเอายอดนี้เลยยอดเดียวเลยนะครับส่วนข้างบนนั้นค่อยว่ากันทีหลัง แล้วก็แอบมีแนวต้านเล็กๆตรงราคาสามสิบสองด้วยแต่วันนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาสามสิบสองนะ ปิดปิดสามสิบสองพอดีด้วยนะถ้าพรุ่งนี้ยืนเหนือสามสิบสองได้ก็ไปมองกันที่สี่สิบห้าเลยทีเดียวสำหรับแนวต้านตรงนี้นะครับแล้วหุ้นตัวนี้เวลาทุบทุบแรงนะดูจากสังเกตนะครับอย่างนั้นก็ ถือเพลินไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ถ้าดึงขึ้นก็ดึงแรงตรงนี้เป็นจังหวะของการ เข้ามาดึงขึ้นนะผมว่า ราคาคงได้ที่ในระดับหนึ่งแล้วล่ะหลังจากที่ลงมาจาก ตั้งแต่วันที่สิบห้าเดือนเดือนหกนะครับครึ่งเดือน ที่ผ่านมานะก็ มาเจอจุดดีดตัว นะครับ อยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบสามบาทอะกลมๆไปเลยนะครับยี่สิบสามบาท โอ้โหทุนตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นลักษณะของการแกว่งแรงเนี่ยททีเดียวหลายบาทเลยเนี่ยมาจากยี่สิบสามขึ้นไปสามสิบสองมี buy signal อ่า อยู่แถวแถวราคายี่สิบหกบาทด้วยนะครับตัวนี้ก็ไปสามสิบสองถามว่าสามสิบสองทันไหมดูจากแนวต้านแล้วผมว่าสามสิบสอง มันก็เป็นราคาที่ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะโดยแต่ว่าถ้าจะซื้อหรือว่าอะไรเงี้ย stop loss คุณต้องยกตามไปพอสมควรละอันนี้ยกมามาสักกลางทาง กลางทางที่ขึ้นไปวันนี้ครับก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบาทยี่สิบเก้าบาทประมาณนี้ครับผมว่าหลุดก็ต้องออกมาตั้งหลักก่อนนะครับส่วนยี่สิบสอง ยี่สิบสามบาทตรงฐานเดิมตรงนี้คงคงลงมาถึงยากแล้วใน ในระยะเวลาหนึ่งวันในตรงนี้นะโอเค นี่เป็น buy signal ครับ buy signal เต็มๆเลยสำหรับตัว ซี พี เอส นะครับลองดูพรุ่งนี้จะเด่นต่อหรือไม่ volume ดีครับวันนี้ ดีผิดปกติเลยลองไปเช็คดูนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นสำหรับตัวนี้นะ นะครับ มาดูตัวถัดไปครับเอาไปในเอาเป็นใน time frame day นะครับบ้างนะ time frame หกสิบนาทีเรามีมาฝากแค่สองตัว วันนี้ time frame day ตัวแรกครับ ฮาน่า ฮาน่าวันนี้นะครับเราก็แอบเก็บไปนิดหน่อยนะฮะแอบเก็บไปนิดหน่อยนี่เป็นกราฟขยายนะครับ ขยายในรอบก่อนเป็น buy signal ก็ไปได้ไม่ไกลมากนะแล้วก็ต้องออกมาก่อนนะครับโดยไม่ได้มีความเสียหายอะไรมากในตรงออกตรงนี้นะ ก็ราคาใกล้เคียงกับที่เข้าไปในรอบนี้มาใหม่อีกแล้วโดย แล้วก็มีความคาดหวังว่าจะเกิด buy signal ของ เอ่อ อี เอ็ม เอ นะครับในส่วนของ ฮาน่า นะครับ โอเคตรงนี้เดี๋ยวขอพิมพ์ตัวใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้ก็แอบเก็บไปนิดหน่อยครับราคาก็ประมาณใกล้เคียงราคาปิดนี่นะครับเพราะว่า เราเห็นกันอยู่ ช่วงเวลาราคาประมาณนี้ครับสี่สิบต้นๆนะครับสี่สิบไปกลางๆนะสี่สิบสองกลางๆขออภัย ครับแนวต้านนะแนวต้านของ ฮาน่าอยู่ที่สี่สิบแปดบาทนะครับ ยอดดอยเดิมเลยในตรงนี้รอบก่อนนะครับ ไกลกว่านั้นก็มีนะครับเดี๋ยวเอาเอาแค่ดอยเดียวก่อนนะครับแต่ตรงนี้สี่สิบแปดบาทเรามองเป็นแนวต้านถัดไปโดยมีฐานของราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ นะครับแล้วก็กำลังจะเกิด buy signal หรือว่า อี เอ็ม เอ Golden Cross ถ้าพรุ่งนี้ขึ้นต่อ นะครับโดยมีแท่งเทียนยาวประมาณเดิมก็จะเกิด buy signal อย่างเต็มตัวสำหรับตัว ฮาน่า แต่นี้ตอนนี้ยังไม่เกิดนะก็อาจจะเข้าเบาๆได้ก็เหมือนเราวันนี้เราเก็บเก็บเบาๆเหมือนกันนะครับเก็บไปเบาๆเบาๆมือไปก่อน นะครับแต่ก็น่าสนใจในตรงนี้ครับแล้วก็ volume ดีครับวันนี้ ฮาน่านะ volume ดี ราคา สี่สิบสองบาทกว่าๆนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ แต่ก็ถ้าหลุดเก้า สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ คัดทิ้งครับอาจจะขาดทุนแค่มันสองบาทนะครับ สองสาม บาทนะครับก็เราจำกัดความเสี่ยงไว้ประมาณนี้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ ที เอส นะครับ ที เอส ดูไปดูมาสวยนะนะครับสวยแบบ ตรงตามถนัดของเรานะครับ สวยแบบน่าลุ้นนะครับสวยแบบน่าลุ้น อ่ะ ดูจาก ที เอส ในตรงนี้ฮะเกือบจะเกิด buy signal นะครับ ตรงปลายกราฟนะฮะ เกือบจะเกิด buy signal โดยเราก็มีจุดที่เรายอมรับความเสี่ยงได้นะฮะก็คือประมาณ สี่จุดแปดหก นะครับ ประมาณนี้ โดยกำลังจะยก stop loss ตามไปด้วยถ้าพรุ่งนี้เขียวได้ ผมว่าจะ ยก stop loss ไปตามไปที่ ห้าจุดสองห้า ซึ่งไอตัว ห้าจุดสองห้า แหละ มันจะกลายเป็นจุด golden cross ในในวัน วันพรุ่งนี้ ในกรณีที่วันพรุ่งนี้สามารถยืนแท่งเขียวได้นะ ถ้ามันยืนได้อย่างนี้นะความยาวประมาณนี้นะ ใกล้เคียงเดิม ตรงนี้จะเกิด buy signal นะครับของ อี เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็ลุ้นการ run ไปแนวต้านแรกนะ ก็คือประมาณ หกบาทหกสิบ สตางค์นะครับ ก็ไกลพอสมควรนะฮะแล้วก็มีอีกแนวหนึ่งอยู่ข้างบนนี้ก็ประมาณ หกบาทเก้าสิบ สตางค์ นะครับ อ่ะลองดูครับพรุ่งนี้ครับ ถ้ายืนได้นะ แต่ถ้ายืนไม่ได้นะฮะ หลุดห้าบาทมาก็ดีเปิดมาแล้วแดงอะไรก็ดีผมว่าใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันยังไม่เกิด buy signal ตัวนี้ถือเพลินไม่ได้นะครับ ถือเพลินไม่ได้ ลากขึ้นก็ลากสุดเหมือนกันในรอบรอบใหญ่ของเขาก็คือ buy signal อยู่ตรงนี้เลยทีนะครับ เข้าไปได้ไกลเหมือนกันนะ แล้วก็มี sell signal อยู่ตรงประมาณนี้แล้วมี buy signal ตรงนี้ รอบก่อนอตัว buy signal เป็น error ด้วยนะตรงนี้ แต่แต่ไม่ได้มีความเสียหายอะไรมาก เพราะว่าจุด sell จุดต่อยอมเขาอยู่แถว dead cross ตรงนี้เนี่ยเพราะนั้นไม่ได้เกิดความเสียหาย มาในรอบนี้ก็น่าสนใจนะครับ อย่างที่บอกรอดูสถานการณ์แล้วกันวันนี้ตัวนี้เราไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเขาเขียวมาแล้วก็ความยาวแท่งอพอเหมาะพอสมนะครับ ยาวพอประมาณหนึ่งเขาจะเกิด buy signal ให้เห็น นะครับ มาดูอีกตัวครับอ่า S N N P นะครับ S N N P สำหรับคนที่อาจจะสมัครเปิดพอร์ตกับเราเดี๋ยวรอช่วงท้ายคลิปนะ รอตัวสุดท้ายจบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงว่า ทำอะไรยังไงบ้างเตรียมอะไรบ้างนะ มาดู เอส เอ็น เอ็น พี นะครับ ปลายกราฟเกิด buy signal เราด้วยนะ ดูภาพผมดูไม่ผิดตรงนี้ครับเส้นน่าจะชนกันแล้ว cross ไปนิดนึงแล้วด้วย แนวต้านใกล้ๆนะใกล้ๆตรงนี้ของ เอส เอ็น เอ็น พี คือต้านอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า นะครับ สิบหกจุดเก้า แล้วก็แนวต้านใหญ่นะฮะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า นะครับ เอาแนวต้านเดียวก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ว่าจะสามารถขึ้นไป test ได้หรือไม่หรืออาจจะใช้เวลาสักสองวันหรือเปล่า ถ้าความยาวแท่งยังยาวประมาณนี้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาสองวันแต่ถ้ายาวมากก็วันเดียวเลย แล้วก็ในกรณีที่มันไม่ไปด้านบนนะครับ มันมาด้านล่างครับ หรือว่าเป็น สัญญาณ error นะครับ เป็น sell signal นะครับ อ่าก็หักพามันหักหัวลงมาแล้วก็หลุด สิบสี่จุดเจ็ด ต้องยอมแล้วนะครับ ถือว่ามันทำ low ใหม่ในรอบนี้ แต่ตรงจุดวงกลมนี้น่าสนใจนะ น่าสนใจลอง buy ไปดูเผื่อเขาเป็นจุดเริ่มของรอบใหม่ แต่ตัวนี้ ถามว่าถือเพลินได้ไหมผมว่าก็ไม่เชิงว่าเพลินได้ว่ามันมีจุดที่เขาทุบยาวๆก็ให้เห็นอยู่เหมือนกันนะ จุดที่เขาออกเขาออกแรงเหมือนกัน นะแต่ในช่วงหลังนี้ผมว่า ความรุนแรงของหุ้นน้อยลงแล้วในในในจุดนี้ครับเราจะเห็นว่ามีส่วนใหญ่จะมีแท่งสั้นๆนะครับ ดังนั้นรอดูครับรอกระชากขอให้ได้แท่งยาวๆอย่างเงี้ยสักสองแท่งว่าผมโอเคละ ครับอย่างรอบก่อนนะครับในตรงนี้ ถือว่าโอเคนะครับลองลอง เฝ้าดูตรงนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวางแผนดูนะครับถ้ามาข้างล่างจะยอมตรงไหนถ้าไปข้างบน เฝ้าดูตรงไหนเป็นแนวต้านนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะหุ้นเร็วไม่เร็วมากตัวนี้ครับ ไม่เร็วมากเพราะจริงผมชอบนะไอตัวไม่เร็วมากอย่างเงี้ยมันมันผมดูแล้วว่ามัน มันเทรดง่ายดีนะครับแต่มัน เหมาะสำหรับคนใจเย็นนิดนึงนะครับ เอส เอ็น ซี เอส เอ็น ซี volume ไม่ได้สูงมากด้วยนะครับ volume ไม่ได้สูง วันนี้เทรดกันประมาณสองล้านหุ้นนะครับมูลค่าการซื้อขายประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท แต่สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งคือเป็นหุ้นที่ จับเทรนชัดดีนะอย่างรอบก่อนเป็น buy signal ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาไปจบรอบอยู่ ตรงราคาประมาณยี่สิบบาทนะครับ ความจริงลากไปถึงยี่สิบสามเลยด้วยซ้ำแต่ว่าจุด sell ของเขาอยู่ยี่สิบนะ วันนี้กำลังจะเกิด buy signal ใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ลุ้นลุ้นว่าเขาจะสามารถ run trend ใหม่ไปได้แต่จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ volume อาจจะไม่เยอะมาก เราจะไปได้ไกลแค่ไหนเราดูกันหน้างานอีกทีนึง นะครับ โดยตัวนี้มีแนวต้านในรอบก่อนนะครับยี่สิบสามเลยทีเดียวนะครับยี่สิบสามเลยฮะ แล้วก็แอบมีแนวต้านเล็กๆอยู่ตรง ยี่สิบบาท ยี่สิบสองบาทด้วยนะครับประมาณปลายแท่งเลยแต่ว่าเราเรา ดูจากสิบแปดบาทตรงนี้ครับมองแนวต้านใหญ่ไปเลยคือ ยี่สิบสามจุดแปด ฐานของรอบนะครับแล้วก็เป็นจุดโลใหม่ของรอบของรอบนี้นะไม่ใช่รอบก่อนหน้านะครับคือประมาณ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ใช้ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เป็นจุด stop loss ไปเลยถ้าหลุดไปนะฮะก็แสดงว่าเขาทำโลใหม่ ก็ไม่สามารถ เขาเรียกว่าออกมาลุ้นก่อนนะครับไม่สามารถที่จะลุ้นต่อได้ละเพราะว่าเหมือนจะเสียทรงแต่ว่าถ้าเข้าไปต่อได้อย่างนี้ก็ ค่อยๆรันไปแม้ว่าจะเป็นแท่งสั้นบ้างแดงบ้างเขียวบ้างอย่างนี้ผมว่า ลองดูครับให้ดูเส้น อี เอ็ม เอ เป็นหลักแล้วกันแล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ ยัง อยู่ใน แนวโน้มเชิงบวกได้ก็ลองรันไปก่อนอย่าตกใจแท่งสีของมันนะ ลองดูครับ เอส เอ็น ซี ครับค่อยเป็นค่อยไปสำหรับตัวนี้ อ่ะก็ครบถ้วนครบทุกตัวแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่เรายังค้างกันไว้ก็คือจะบอกว่า เรื่องของการรับเปิดพอร์ตนะครับ ก็อย่างที่บอกคือปัจจุบันนี้จะเป็นการเปิดพอร์ตออนไลน์นะครับ เปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์หรือว่าเปิดบัญชีหุ้นออนไลน์เนี่ยนะครับ โดยบางคนก็อาจจะทำเป็นแล้วมาจากโบรกอื่นหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นหมดละนะครับ แต่บางคนก็ยังไม่เป็น โดยเราจะไม่รับทำแบบออฟไลน์ที่เป็นเซ็นเอกสารอะไรเงี้ยเพราะว่า มันมันจะยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาเยอะเนาะก็ ทำเป็นออนไลน์ โดยนะครับวิธีการก็เอาส่วนแรกก่อนนะครับเอาเอาส่วนแรกก่อนที่จะอธิบาย อ่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ step แรก ในทุกท่านนะครับ จะต้องมีสิ่งนี้ครับอันนี้เลขหนึ่งนะ สิ่งนี้ครับ National Digital ไอ ดี หรือว่า เอ็น ดี ไอ ดี นะครับบางคนยังไม่รู้จักถ้าไม่รู้จักลองไปค้นหาใน Google ดูนะครับ ว่าคำนี้มีความหมายว่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งมันใช้ในการยืนยันตัวตนสำหรับคนที่จะสมัคร ออนไลน์กับพอร์ตหุ้นของเรา ไปทำตรงนี้มาก่อนถ้าใครไม่มีนะครับอย่าอาจจะไม่ต้องทัก ของเรามาที่เพจหรือว่าติดต่อเรามาก่อนว่าถึงท่านติดต่อมาท่านก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ดีนะครับแต่ตรงนี้มาก่อนโดยธนาคาร ที่มี เอ็น ดี ไอ ดี นะครับการยืนยันตัวตนแบบดิจิตอลเนี่ยนะครับ ก็จะมี อยู่เก้าธนาคารที่ทางโบรกของเรารับนะครับที่โบรกเกอร์ที่เราสังกัดอยู่เนี่ยนะครับที่เราใช้บริการอยู่เนี่ยเขารับนั่นก็คือ มีไทยพาณิชย์นะครับกรุงเทพกสิกรทหารไทยธนชาตินะครับแล้วก็เกียรตินาคิน ซี เอ็ม บี นะฮะธนาคารสงเคราะห์กรุงศรีอยุธยาแล้วก็ออมสินจะสังเกตว่าไม่มีกรุงไทยนะครับผมเคยถามแล้วว่ากรุงไทยเขาเขาไม่เขาไม่ไม่ทำ เอ็น ดี ไอ ดี ไปนอกองค์กรของของรัฐอะไรประมาณนี้ผมผมจับใจความได้ประมาณนี้มันจึงไม่มีกรุงไทยเอาไว้เชื่อมการยืนยันตัวตนนะเพราะฉะนั้น จำจำไว้นะครับธนาคารหลักๆก็ได้หมดนะครับ ยกเว้นกรุงไทยที่ระบบมันยังไม่สามารถเชื่อมไปที่ เอ็น ดี ไอ ดี ได้เพราะนั้นหน้าที่แรกเลยครับใครที่ยังไม่มี เอ็น ดี ไอ ดี นะครับไม่เคยสมัครบริการ เอ็น ดี ไอ ดี กับธนาคารต่างๆเหล่านี้ไปสมัครให้เรียบร้อย อันนั้นเป็นขั้นตอนแรกเท่านั้นนะพอสมัคร เอ็น ดี ไอ ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือถ้าบางท่านที่มีแล้วแล้วรู้จักแล้วก็ศึกษามันเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือหรือเอาเอาคำนี้ไป search ใน Google ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงศึกษามันเรียบร้อยแล้วก็ไปสมัครเรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะธนาคาร สามธนาคารนี้สี่ธนาคารนะผมให้สี่ธนาคารใหญ่ก็คือเบอร์หนึ่งตรงนี้ครับหมายเลขหนึ่งตรงนี้คือไทยพาณิชย์กรุงเทพ กสิกรแล้วก็กรุงศรีครับตามที่ผมเคย รับลูกค้ามานะไอ้สี่ธนาคารนี้สมัครออนไลน์ได้ในบาง user นะในบางท่านนะครับที่มีแอปของเขาแต่บางคนมีแอปแล้วก็ยังไม่สามารถสมัคร เอ็น ดี ไอ ดี ออนไลน์ได้นะเหมือนกับติด เค วาย ซี ติดอะไรเงี้ยมัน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 ก็จะ สมัครไม่ได้แต่ โดยส่วนใหญ่จะสมัครได้งั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับ เอ็น ดี ไอ ดี ใครที่สมัครไม่ได้อาจจะต้องไปที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคารนั้นๆหรือไม่ก็ ตู้ เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ยมันจะมีจุดให้ยืนยันตัวตนโดยการ อาจจะบางคนอาจจะใช้เสียบบัตรประชาชนบางคนอาจจะใช้ถ่ายรูปใบหน้าหรืออะไรเงี้ยมันจะมีวิธีการยืนยันตัวตนอยู่เพราะฉะนั้น เอาไงก็ตามครับท่านติดต่อธนาคารของท่านนะครับหรือทำบนแอปลองงมดูก่อนนะครับ ทำ เอ็น ดี ไอ ดี ให้เรียบร้อยตรงนี้พอเรียบร้อยเสร็จนะครับขั้นตอนถัดมาก็มาติดต่อเรานะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่สองซึ่งเพจ Facebook ของเราก็ตามนี้ครับที่เราทิ้ง ยู อาร์ แอล ไว้ให้หรือ จะเป็น คิว อาร์ Code นี้ก็ได้ครับถ้าท่านสแกนมามันก็ พาสู่ไปสู่หน้าเพจ Facebook ของเรานะครับซึ่ง บางคนก็สแกนสแกนอะไรไม่เป็นนะครับหรือว่าดู ยู อาร์ แอล อะไรไม่เป็นก็ Facebook ชื่อนี้ครับนะตามที่เห็นนี่เลยพอเห็นเข้ามาที่ Facebook Page เรียบร้อยแล้วครับซึ่งมีคน ถูกใจสิ่งนี้อยู่ประมาณแสนสองแสนเนี่ยประมาณนี้นะครับ คุณก็เห็นปุ่มที่เป็นคำว่าข้อความส่งข้อความท่านก็ทักไปเลยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะต้องการเปิดพอร์ตหุ้นมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างคะผมก็จะชี้แจงรายละเอียดนะครับแล้วหรือว่าทีมทีมของเราเนี่ยนะครับโบรกเกอร์ของเราจะชี้แจงรายละเอียดว่าเอ่อคุณสมบัติตามนี้นะครับอายุไม่เกินหกสิบอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรายละเอียดของการสมัครไปแล้วถ้าโอเคถ้าท่านมีคุณสมบัติตรงนะครับตรงตามที่คนจะเปิดออนไลน์ได้ซึ่งก็เป็นไปตามกฎระเบียบของตลาดหลักทรัพย์นั่นนะครับนะก็ผมก็จะให้ให้อ่านแล้วก็โอเคถ้าเรียบร้อยเสร็จ เราเดี๋ยวเราจะมีวิธีการกรอกสมัครออนไลน์นะครับทำนู่นทำนี่ก็ทำตามที่เราบอกไปจนจนเสร็จอย่าเพิ่งไปสมัครเองนะครับเพราะ สมัครเองอาจจะผิดได้นะครับเพราะอย่างน้อยก็คุยกับเราก่อนแล้วก็ได้รับคู่มือจากเราไปก่อนเราอย่างนั้นอุ่นใจกว่าเพราะว่าถ้ามันผิดไปแล้วมันมันแก้ไขไม่ได้ทีนี้มันจะไม่ได้ร่วมงานกันเพราะมันมีขั้นตอนของการ กรอกเลขรหัสผู้ดูแลด้วยมีการเลือกเลือกโบรกเกอร์ว่าจะคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะ เน้นย้ำตรงนี้ให้อีกทีนึงเพราะฉะนั้นบอกเลยครับงานแรกทำตรงข้อหนึ่งนี้ให้ผ่านก่อนนะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาติดต่อเราตามนี้ อ่าแล้วก็บอกว่ามี เอ็น ดี ไอ ดี แล้วครับมี เอ็น ดี ไอ ดี แล้วค่ะอ่าสมัครขอวิธีการสมัครออนไลน์หรือว่า อ่าขอ เขาเรียกอะไรอ่ะ เงื่อนไขต่างๆนะครับที่จะใช้ในการสมัครเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสมัครออนไลน์ได้นะครับ อ่ะอย่างเช่นอ่าโบกซ้ำกันแล้วอย่างเงี้ยเขาสมัครไม่ได้ละนะครับสมัครซ้ำไม่ได้ไงอายุเกินก็ซ้ำไม่ได้อะไรเงี้ยอ่าไม่ไม่ได้ อ่ามีอยู่ในสัญชาติไทยอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่ได้เพราะว่าเขาจะให้สมัครแบบออฟไลน์อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันมีเงื่อนไขต่างๆ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะสมัครออนไลน์กันได้นั่นแหละนะครับเพราะว่า เราเป็นเป็นคนไทยอะไรเงี้ยนะฮะโอเคคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวไปคุยกันรายละเอียดกันอีกทีนะครับอันนี้คงหวังว่าคงเข้าใจในตรงนี้แล้วก็ถ้าผมตอบช้านะครับหรือว่าทีมของเราเนี่ยตอบตอบช้าตอบช้าช้า ก็ต้องขออภัยแต่เราจะตอบให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนโดยไม่ต้องรีบอะไรมากเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะรับตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็ ไม่ต้องรีบว่ากลัวว่าจะไม่ทันนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ค่อยๆทยอยสมัครกันมาแล้วกันนะครับไปจัดการ เอ็น ดี ดี ตรงนี้ให้เรียบร้อยกันในแต่ละคนก่อนนะครับ สิทธิประโยชน์ที่จะได้ก็ตามที่บอกก็คือ เราก็จะมีเป็นทีมของโบรกเกอร์เนาะเขาก็ต้องหาหุ้นให้อยู่แล้วจะมีการสแกนหุ้นให้หรืออะไรเงี้ยนะครับ หลากหลายแนวนะครับอยากจะได้อะไรก็บอกเขานะครับโดยถ้าอยากได้สแกนกราฟอย่างที่เราทำการบ้านตรงนี้ เราก็จะมีสแกนให้ทุกวัน real time ด้วยนะครับจะได้ราคาที่ดีกว่าคนมาดูคลิปนี้ด้วยเพราะว่า คุณดูคลิปนี้ก็คือดูคลิปนี้ทราบหลังตลาดปิดใช่ไหมแต่คนที่ เป็นนักลงทุนในสังกัดอยู่แล้วเนี่ยเขาจะทราบตั้งแต่ช่วงตลาดทำการเลยตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตลอดวันเลยนะครับเขาจะเขาได้ราคาดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้สวัสดีครับ